บัวขาวครับ หิวมากแล้วลูก โอ้ย อยู่ในกรงไม่กินนะคะ อยู่ในกรงไม่กินค่ะ แต่ว่าพอได้ออกจากกรงเนาะ กลางวันเนาะ พอแม่เอาให้ก็กิน กินเอา กินเอา อยู่ในกรงนี่ไม่กินอะไรสักอย่าง เพราะว่ากลางวันแม่ไม่อยู่ แม่ไปทำงานก็ให้เขาอยู่ในกรงนะคะ แม่กลับมาก็ปล่อย แล้วก็เอาออกมาให้กินเนี่ยกินเลย อยู่ในกรงก็ประชดไม่กินอะไรเลย ทำหมันแล้วไม่ไปวุ่นวายกับใครเลย โชคดีที่ได้ทำหมันนะนี่ ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ท่านเมตตานะ เขาก็ไม่ไปวุ่นวายกับพวกตัวเมียเลยนะคะ ไม่ไปเลย ไข่รีบแล้ว พี่บัวขาวไข่รีบแล้ว คลิปนี้เป็นบัวขาวนะคะผมไม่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 มาไม่มา ไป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 ไม่มาไม่มา เดี๋ยวแม่จะไปหาน้องก่อน หาน้องก่อน น้องอยู่ในกรงน่ะ ไปหาน้องก่อน น้องจะกินข้าวนะลูก กินเหมือนผมนั่นแหละ นี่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  น้องจะต้องกินข้าว กินอาหาร เดี๋ยวไปหาน้องในกรงข้างบ้านก่อน เอ้า อะไรของแม่ตกนะ ลมพัดอะไรของแม่ตก ไปดูดิ อันนี้ข้าวสาร เดี๋ยวเอาไปให้เด็กๆ สามแสนนะคะ พรุ่งนี้ เอาข้าวสารเอาอาหารไปให้พวกเขา หล่อไหมครับ ไหนแม่ดูหน้าก่อน โอ้ย <laughs> ไม่ถ่ายชักดูตาดูตา โอ้โหดวงนี้มีขนตาด้วยนะ ไหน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  ผมเป็นหมานะครับ ไหนไหน ผมไม่ใช่แมวนะครับ มีขนตาด้วยครับ ไปเล่นไหน กิน กิน กินอีกไหมข้าว กินอีกไหม กินอีกไหม ไม่รู้ไปเล่นอะไรมานะบัวขาวเอ้ย นั่น ทำไมหน้าตาเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนุกจะเอาคลิปอ่าที่นุกตอนกลับบ้านนะคะ ที่นุกไปหาอ่าน้องหมาอีกแก๊งหนึ่งนะคะ ที่เป็นหมาจรนะคะ เดี๋ยวให้ชมต่อจากคลิปของบัวขาวเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นน้องหมาจรอยู่ที่ทางทุ่งนาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ก่อนที่จะถึงบ้านน้องแจนนุกจะผ่านเด็กพวกนี้ทุกครั้งเลยค่ะ นุกก็มาหา มาเกือบทุกวันเลยนะคะ เอามาให้พวกเขากินคือแย่มากนะคะ ตัวน้องเท่านี้โดนเอามาปล่อยแล้วนะคะ เนี่ย น้องดีใจมากนะคะ เขาจะรอนุกทุกวันอยู่แถวนี้นะคะ ก็เลยทำให้อาหารเด็กๆก็จะเปลืองหน่อยนะคะ น้องหมาเนี่ยค่ะ นุกก็จะไม่มีเวลาพิถีพิถันนะคะ คือนุกก็ต้องให้กินแบบนี้เลยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอาหารจากผู้ใหญ่ใจดี แม่นานะคะ แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเหลือนะคะ สนับสนุน เมตตาน้องนะคะ ช่วยเมตตาอาหารให้เด็กๆเหล่านี้ด้วยนะคะ มีหลายที่นะคะ มีหลายจุดนะคะ น้องก็เอามาให้เขากินอย่างเงี้ย ก็ยอมรับว่าเดือนหนึ่งเนี่ย <laughs> น้องก็กิน หมดไปหลายกระสอบเหมือนกันนะคะ ก็มีแม่นาซื้อให้ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านให้ซื้อให้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่านุกก็ อยากจะขอความเมตตานะคะ อาหารของเด็กๆ ถึงเวลานุกจะต้องได้ซื้อนะคะ ก็มีหลายกลุ่มเพียงแต่ว่านุกไม่มีเวลาที่จะจอดทำคลิป บางบางวันมันมันรีบจริงๆนะคะ ต้องรีบให้รีบไปนะคะ เดี๋ยวคนเขาจะว่านะคะ มันก็มีหลายกลุ่มมี สองสาม กลุ่มอะค่ะ ที่เป็นพวกหมาที่เขาก็รอกินนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะกินกับใคร ก็ถ้านุกไม่ได้มาให้พวกเขามันก็เป็นแบบ กังวลนะคะ เป็นห่วงว่าเขาจะได้กินไหม <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ถ่ายคลิปให้ชมเมื่อตอนที่ นุกจะไปบ้านน้องแจนวันนี้ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ